ขณะเดียวกันนะคะจากผลสำรวจของซุปเปอร์โพลออกมาที่สำรวจความคิดเห็นของประชาชนก็พบว่าคะแนนความนิยมของพรรคพลังประชารัฐหรือว่าพรรคผู้นำรัฐบาลตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความนิยมลดลงนะคะก็เลยทำให้ทางด้านของโฆษกพรรคเพื่อไทยคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดมีการตั้งข้อสังเกตว่าพลังประชารัฐนั้นคะแนนลดลงแต่ทำไมก็ยังชนะเลือกตั้งซ่อมอยู่นะคะคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะได้กล่าวถึงกรณีที่ซุปเปอร์โพลนะคะเปิดเผยผลสำรวจพรรคพลังประชารัฐก็ได้รับความนิยมลดลงอย่างมีนัยสำคัญประชาชนไม่เชื่อมั่นทีมเศรษฐกิจพรรคพลังประชารัฐคุณอนุสรณ์ระบุว่าผลสำรวจซุปเปอร์โพลก็สอดรับในทิศทางเดียวกับโพลหลายสำนักที่ออกมาก่อนหน้านี้รัฐบาลสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายิ่งอยู่นานคะแนนนิยมความเชื่อมั่นก็ยิ่งดิ่งทรุดลดต่ำลงในแทบทุกมิติบ้านเมืองก็กำลังจมดิ่งอยู่ในวิกฤตซ้อนวิกฤตมาตรการเยียวยาจากรัฐบาลสิ้นสุดลงคนก็ยังตกงานประชาชนประสบปัญหาทำมาหากินไม่ได้สิ้นหวังรัฐบาลไม่มีมาตรการเยียวยาต่อเนื่องที่ชัดเจนค่ะน่าแปลกใจนะคะที่แม้ว่าโพลแทบทุกสำนักจะสะท้อนความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็เผชิญวิกฤตศรัทธาขยายลุกลามไปทั่วทั้งประเทศแต่ว่าในสนามการเลือกตั้งซ่อมพรรคพลังประชารัฐสามารถพลิกชนะได้แสดงว่าแม้คะแนนความนิยมจะตกต่ำแต่อาจมีวิธีการบริหารจัดการให้ได้มาซึ่งคะแนนด้วยวิธีพิเศษมีการใช้อำนาจรัฐการใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบในการเลือกตั้งซ่อมหรือไม่กกต.ก็เห็นผลโพลสะท้อนคะแนนนิยมที่ตกต่ำของรัฐบาลแต่ว่ายังสามารถชนะเลือกตั้งซ่อมได้ยังมั่นใจอยู่หรือไม่ว่าสามารถบริหารจัดการเลือกตั้งให้สุจริตและก็เที่ยงธรรม จากลำปางโมเดลมาถึงสมุทรปราการกกต.มีแนวทางในการสร้างความเชื่อมั่นการบริหารจัดการเลือกตั้งให้เสรีและเป็นธรรมได้อย่างไรซึ่งทางด้านโฆษกพรรคเพื่อไทยก็ระบุด้วยนะคะว่าผ่านเลือกตั้งซ่อมลำปางมาตั้งนานข้อมูลทุจริตเลือกตั้งซ่อมก็ยังไหลมาไม่หยุดหวังว่าเลือกตั้งซ่อมสมุทรปราการคะแนนงอกบัตรเขย่งบัตรออกลูกในหีบรถฮัมวี่วิ่งเพ่นพ่านเต็มเมืองจนคะแนนสวนทางกับโพลจะไม่เกิดขึ้นอีกค่ะ